สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เรามาร่วม ประเพณี ลอยกระทงนะครับ เริ่มต้นจากการขบวนแห่ก่อนนะครับที่เทศบาลตำบลหนองสัง นะครับอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับเราไปร่วม ชมขบวนแห่กันนะครับ ผม เชิญนะครับบาลตำบลหนองสัง อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ก็เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมานะครับจะประเพณีเทศบาลตำบลหนองสังก็จะมีการจัด ขบวน แห่ เนื่องในเทศกาล วันลอยกระทงประจำปีทุกปีนะครับปีนี้ก็จัดเหมือนเดิมครับปีนี้นะครับคงจะ สนุกสนานรื่นเริงนะครับ มีการประกวดขบวนแห่นางรำ ต่างๆนะครับเราเราไป ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างจะสนุกขนาดไหน นำขบวนโดยป้ายโครงการจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลอยกระทง เทศบาลตำบลหนองสัง โดยการนำของ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองสังในชาวบำกุทศพร้อม ผู้บริหารเทศบาลตำบลหนองสังรวมทั้งเจ้าหน้าที่ ท่านปลัดเทศบาลตำบลหนองสังเจ้าหน้าที่ ของเทศบาลตำบลหนองสังนะครับในชุดสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นชุดประจำสีของเทศบาลตำบลหนองสัง ร่วมด้วย นำทีม โดย บ้านการบ้านการสามัคคีสืบสานประเพณี สืบสานประเพณีลอยกระทงบ้านการนำขบวนนะครับบ้านการซึ่งเป็นบ้านของ บ้านการและการสามัคคีเป็นบ้านของท่านกำนันสุเมธรวงงาม รถนำขบวนนางนพมาศของ บ้านการ และการสามัคคีนะครับนางนพมาศสวยงามมากครับ ลอยสวยงามมากครับนางนพมาศ
ลูกสาวเนี่ยโอ้สวยจังเลยอ่ะ
สาวสวยงามมาก อันนี้ ก็นางไห นี่นางไห นี่นางไหนะครับ เนี่ยท่านกำนันนะครับท่านกำนัน
โอ้ยหมอแค้นเนี่ย
อ่ะ โอ้โห สวยงามครับ ธงชาติสวยงามครับ คณะแม่บ้านทีมแม่บ้าน ธงประดับ ธงทิว โดยลายเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของอำเภอแก้งคร้อนะครับ นำทีมโดยโรงเรียน ตามมาด้วยโรงเรียนบ้านการนักเรียนเป็นคนถือป้ายนะครับนักเรียน คณะครูนะครับคณะครู มีนักเรียนจากโรงเรียนบ้านการ ป้ายร่วมขบวนนะครับร่วมขบวน ถือป้ายร่วมขบวนที่สวยงามนะครับถือ ถือกระทงนะครับถือกระทงถือกระทงตาม ถือกระทงตามขบวนนะครับ ตามด้วยขบวนฟ้อนรำของสาวงามจาก บ้านการและการสามัคคี
ลูกหลานนางภาพมือเสียงเชียร์โพมนะครับผม ขออนุญาตนะครับเอาเลือกเอาใจให้กับพี่น้องบ้านเฮานะครับในการเคลื่อนขบวนในครั้งนี้นะครับพอทั้งสามพอเอาเลือกเอาใจนะครับตั้งขบวนสวยๆตั้งขบวนงามๆนะพี่น้องเด้อนะครับยามถ่ายรูปออกมาจะได้ดูสวยๆงามๆครับ
สนุกสนานมากครับ มีสองสีนะครับสองชุด ชุดสีเหลืองผ้าไหม แล้วก็ชุดสีขาวผ้าไหม